สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวของวิถีไทยๆ ระหว่างชาวสวนมะพร้าว กับเจ้าลิงที่เป็นผู้ช่วยเก็บลูกมะพร้าวที่อยู่สูง ความสัมพันธ์และวิชาการสอนลิงที่มีมาอย่างเนิ่นนาน เราจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ลิงเก็บมะพร้าว ไม่ใช่ลิงทุกตัวที่จะสามารถฝึกให้เก็บมะพร้าวได้ ลิงสายพันธุ์ไหนสามารถฝึกให้เก็บมะพร้าวได้ ในประเทศไทยมีลิงถึงห้าสายพันธุ์แต่มีเฉพาะลิงกังเท่านั้นที่สามารถนำมาฝึกเป็นลิงเก็บมะพร้าวได้ ลิงกังมีอายุยืนถึง ยี่สิบห้า ปี ชอบกินพวกผลไม้ เมล็ดพืช และแมลงขนาดเล็ก เป็นลิงที่ฉลาด ฝึกฝนได้ จะให้แสดงท่าทางหรือเล่นละครก็ทำได้ ซึ่งสามารถหาชมได้ที่โรงละครลิงของฟาร์มจระเข้จังหวัดสมุทรปราการ และนอกจากนั้นยังมีลิงที่ถูกฝึกจนมันสามารถแสดงสาธิตการปีนเก็บลูกมะพร้าวให้นักท่องเที่ยวชม ที่ศูนย์ฝึกลิงสมุย บนเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะ หรือเมื่อถูกฝึกจนเก่งกาจเป็นมือดี ช่วยเจ้าของซึ่งเป็นชาวสวนมะพร้าว เก็บลูกมะพร้าวไปขายเป็นอาชีพเลยก็ทำได้ หรือจะรับจ้างเก็บมะพร้าวตามสวนอื่นๆด้วยก็ได้ค่ะ กว่าจะเลื่อนขั้นเป็นลิงเก็บมะพร้าวถึงจะบอกว่าเป็นลิงกังเท่านั้นที่เก็บมะพร้าวได้ ก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกตัว งานเก็บมะพร้าวต้องใช้แรง ก็ควรเป็นลิงตัวผู้ และจะต้องใช้ลิงที่นิสัยดีด้วย จึงจะฝึกฝนกันได้ พอตัวไหนมีแวว อายุถึงสามปี จะได้คัดตัวเข้ารับการฝึกเพื่อเทิร์นโปรกัน ลิงที่เก่งๆ จะสามารถเก็บมะพร้าวได้ถึง เจ็ดร้อย ลูกต่อวัน ส่วนตัวไหนไม่เก่ง อย่างต่ำก็เก็บได้ถึง สามร้อย ลูกต่อวัน ฝึกลิงอย่างไรให้เป็นลิงมืออาชีพ ครูนิรันดร์วงศ์วานิช เป็นครูผู้ฝึกสอนลิง และเจ้าของศูนย์สาธิตการฝึกลิงเพื่อการเกษตร ตำบลคลองน้อย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เล่าถึงหลักสูตรสอนลิงเก็บมะพร้าวให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องใช้เวลาสอน ห้าสิบ วัน ห้า ขั้นตอน โดย หนึ่ง ขั้นแรก ฝึกทรงตัว ฝึกรับลูกมะพร้าว สอง ฝึกให้ลิงห้อยตัว สาม ฝึกบิดลูกมะพร้าว ถ้าลูกไหนไม่ให้บิด จะกระตุกเชือกให้รู้ สี่ ฝึกเก็บมะพร้าวจากต้นมะพร้าวเตี้ยๆก่อน และฝึกหมุนวันละ สองถึงสาม รอบ ห้า ขั้นตอนสุดท้ายสำคัญที่สุด คือฝึกแก้เชือกที่ติดอยู่กับทางมะพร้าวให้ออกจากตัวลิง ชีวิตลิงเก็บมะพร้าวไม่รักจริงทำไม่ได้ เจ้าของต้องรักและเอาใจใส่ คนที่เลี้ยงลิง รักลิงเหมือนลูก ไม่ต่างจากเจ้าของที่รักแมว รักสุนัข หรือสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆเลย ยิ่งเจ้าของรักและเอาใจใส่ ลิงก็จะยิ่งเชื่อฟังและทำตาม ให้เขากินอาหารดีๆตามธรรมชาติของลิง ให้มีเวลาพักระหว่างช่วยเก็บมะพร้าว เข้าใจธรรมชาติและนิสัยของลิง เลี้ยงลิงก็ไม่ต่างอะไรกับการเลี้ยงลูก ยิ่งรักและเข้าใจ มีเวลาให้ก็ยิ่งเป็นเด็กดี ต้องฝึกวิชาป้องกันตัว การเก็บมะพร้าวให้ปลอดภัย ระหว่างที่ลิงเก็บมะพร้าว เจ้าของก็จะคอยเฝ้าดูลิงอยู่ตลอด ไม่ได้ปล่อยให้เก็บเอง เพราะต้นมะพร้าวสูงถึงสิบกว่าเมตร เจ้าของอาจจะมองเห็นไม่ชัดว่ามีรังมด หรือเชือกที่ผูกติดเขาไว้ไปพันติดอยู่ที่ทางมะพร้าว ทำให้ลงมาไม่ได้หรือเปล่า แต่ก็ไม่ต้องห่วงไป เพราะหลักสูตรการอบรมลิงเก็บมะพร้าว ได้สอนไว้อย่างดีในขั้นตอนที่ห้า คือลิงจะได้รับการฝึกให้แก้เชือกที่พันติดกับทางมะพร้าวให้ออกจากตัวให้ได้ เพราะฉะนั้นลิงจึงเก็บมะพร้าวได้ปลอดภัย หายห่วง ไม่ทำตามกฎหมายไม่ได้เลี้ยงลิง ลิงกังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ห้ามมีไว้ในครอบครอง หรือเพาะพันธุ์ เว้นเสียแต่ว่าจะได้รับอนุญาต ลิงกังอยู่ในบัญชีรายชื่อสัตว์ป่าคุ้มครองที่สามารถเพาะเลี้ยงเพื่อจำหน่ายได้ เพราะฉะนั้นถ้าลิงที่เลี้ยงได้รับการจดทะเบียนก็ไม่ถือว่าผิดกฎหมาย คนไทยมีชีวิตผูกพันกับลิงมานานร้อยกว่าปี แต่เพราะเป็นสัตว์ป่าที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายในภายหลัง อาจทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าการให้ลิงเก็บมะพร้าวเป็นการทรมานลิงหรือเปล่า ถ้าศึกษาข้อมูลดีๆ การจะให้ลิงเก็บมะพร้าวได้ ลิงจะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่ และฝึกฝนมาอย่างดี เป็นการช่วยชาวสวนขายมะพร้าวในบางพื้นที่ที่ไม่มีคนช่วยสอยมะพร้าว และมีต้นมะพร้าวสูงเกินกว่าจะใช้ไม้สอยเท่านั้น สำหรับโรงงานทำกะทิที่ส่งออกมะพร้าวไปขายต่างประเทศ จะใช้แรงงานคนสอยมะพร้าว ดังนั้นลิงจึงไม่ได้ถูกใช้เป็นแรงงานหลักอย่างที่หลายๆคนเข้าใจค่ะ เราพร้อมจะนำเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจมาสู่คุณ อย่าลืมรับฟังกันนะคะ